Good afternoon. I'd like to extend a letter for the Kingdom of Thailand and Might Honourable John Key, Prime Minister of New Zealand. The two Prime Ministers will witness will be signed for Thailand by His Excellency Dr. Su Pong and Minister of Foreign Affairs, and for New Zealand, the Honourable Stephen Joyce, the Government of the Kingdom of Thailand and the Government of the long standing educational relationship between our two countries. The second arrangement. Is the Thailand and New Zealand Letter of Intent on Science Technology Action with its mutual interest. The <laughs> New Zealand Letter of Intent on Science Technology Importance in both countries and encourages cooperation. Chief Science Advisors supports the science, technology and innovation program.

คือวันนี้เรามาดูงานที่ ธรรนยน่นนะคะคือสิ่งที่เขาทำนี่ก็คือว่าเขาส่งเสริมให้เป็นเรียกว่าเป็นท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ธรรมชาตินะคะแล้วก็เขาก็เปิดให้กับประชาชนทั่วไปแล้วก็นักท่องเที่ยวเข,ข้าไปชมเพราะว่าเขาก็อยากให้มีกิจกรรมในการชมมากๆเพื่อทุกคนก็จะได้มองเห็นคุณค่าในการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมต่างๆสิ่งที่เราดูแล้วเราก็คิดว่าเออเป็นแนวคิดที่ดีก็คือว่า ตั้งแต่แยกเป็น2ส,ส่วนก็คือว่าส่วนแรกก็คือว่าการปลูกฝังในค่านิยมที่ถูกต้องแล้วก็ค่านิยมที่รักอนุรักษ์สิ่งไว่ร้อมไม่ช่วยเป็นเรื่องของป่าหรือว่าสัตว์ป่าต่างๆระบบนิเวศต่างๆให้เป็นธรรมชาติเนี่ยเขาเองเขาปลูกฝังตั้งแต่เด็ก สถานที่นี้ก็จะเป็นสถานที่ที่เด็กจะมาได้มีโอกาสได้เรียนรู้แล้วก็มาทัศนศึกษานี่คือสิ่งที่เราก็ควรจะให้เด็กเนี่ยได้เรียนรู้ค่านิยมที่ถูกต้องตั้งแต่เด็กก็คือในในส่วนของการการเรียนการสอนส่วนของการรักษาธรรมชาติที่นี่เขาก็จะมีเรื่องของการปลูกป่าที่จะมีการอนุรักษ์นะคะคืออะไรที่เขาจะต้องสมนวนไว้เก็บไว้ รักไว้แล้วก็บางธุรกิจที่นี่เขาก็ทำกระดาษโรงงานกระดาษก็เลยทาเขาบอกว่าการทำโรงงานกระดาษเขาก็ต้องมีการตัดไม้ตัดไม้เหมือนการตัดต้นไม้เขาก็จะมีเป็นเหมือนกับเป็นเฉพาะเขตให้แต่สิ่งที่ดีคือตัดเท่าไหร่เขาก็ปลูกคืนเท่านั้นนะคะแล้วเวลาการตัดก็จะมีรอบกันการตัดด้วยเขาไม่ได้ตัดทั้งหมด ฉะนั้นถ้าตัดทั้งหมดบางครั้งต้นไม้ก็อาจจะไม่โตเต็มที่ก็ใช้ไม่ได้เพราะจะตัดแล้วก็ปลูกเป็นปมีการวางแผนวิธีการต่างๆนั่นคือการที่เราปลูกแล้วเราทําทดแทนนะคะนี่ก็เป็นสิ่งที่ที่ดีแล้วก็การเล่าเรื่องต่างๆให้กับนักท่องเที่ยวฟังเพื่อให้ปลูกจิตสํานึกนะคะแล้วก็เรื่องราวต่างๆที่รู้จักต้นไม้พันไม้หรือสัตว์ปา่าต่างๆให้เขาอยู่อย่าอาศัยนี่ก็เลยทําให้ที่นี่กลายเป็นจุดเด่นที่ทําให้ทั้งคน นิวซีแลนด์เองก็เป็นคนที่รักเรื่องของสุขภาพแล้วก็สิ่งแวดล้อมไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาหารต่างๆที่เราจะได้ไปชมกันแล้วก็เรื่องของธรรมชาติก็กลายเป็นสิ่งที่ทําให้เกิดเงินทองขึ้นมาได้นะคะแล้วก็นอกจากนั้นส่วนที่3มก็คือวิธีการทํางานระหว่างภาครัฐเอกชนแล้วก็ภาคประชาชนนะคะสิ่งที่เขาช่วยกันก็คือการอนุรักษ์บํารุงปรับพื้นที่ต่างๆโดยเฉพาะสวนสาธารณะแล้วก็การเก็บภาษีต่าง